ถึงแล้วสายหมอกบอกฮักบ้านสปัน
ค่ะ มัดจำสองประกันสองเดือนล่วงหน้าหนึ่งเดือน มีอะไรเหรอ
ถึงแล้วสายหมอกบอกฮักบ้านสปัน
ค่ะ มัดจำสองประกันสองเดือนล่วงหน้าหนึ่งเดือนค่ะ
มันต้องจอดรถตรงนี้ปะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นนะ
ไม่นี่ไงใส่หมอก
สายหมอกบอกฮัก
ไม่รู้ต้องไปถามประ
บ้านสปัน มาถึงแล้วนะคะที่นี่สายหมอกบอกฮักนะคะทุกคน เป็นที่พักในคืนที่
แล้วได้ส่งไปให้คนนู้นไหมคะ
สามของเรานะคะ
อ่าได้พี่ไปถามเขา
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น welcome drink นะคะ
เปิดที่ห้าโมงครึ่งได้ค่ะ
นี่ค่ะ welcome drink ของทางสายหมอกบอกฮักนะคะ
ตามไปเสร็จก็คือเดี๋ยวถ้าถ้า ถ้านี่มันหายไปละ
ก็ ตรงนี้เป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ท
หายก็เจอสองพันบอก
ตรงนี้ reception ค่ะ
ค่ะ ได้จ้ะ
ตาเอ๋ แมว ไงอะ น้องนางจะไม่กัดเราเนาะ อ๋อเราหนึ่ง นุชที่บ้านนุชมีแมวยังไง
จับแมวอีกแล้ว จับแมวอีกแล้ว บีบมะนาวค่ะโรยเกลือค่ะ
บอกว่าเราเคยโดนแมวกัดนะทุกคน เนี่ย ตอนไปจันทร์นะคะ เห็นไหมเห็นรอยไหม <laughs> การบีบมะนาวใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย
เกลือ คน
ไม่รู้ว่าจะเค็มเกลือหรือเค็มขี้มือ
ทำไมสีไม่อ๋อพอใส่มะนาวใบสีจะเป็นอย่างนี้
สีเปลี่ยน มือเปื้อนด้วย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีที่คนให้เราด้วยนะจ๊ะ
นี่
อาหารเย็นมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเซตฮันโตะครั้งแรกค่ะลูกค้า
อุ้ยข้าวสวยเชียว
ลูกค้าคะต้มยำไก่บ้านหมดค่ะ
อ้าว
มันมีไก่อันนี้ป่ะไก่ป่า
ไม่มี
ไก่บ้านหมด
ต้มยำกุ้งข้าวปลาหมึกอะไรเงี้ย
ไก่บ้านหมด
มีค่ะ
อะไรนะ
กุ้งปลาหมึกมีค่ะลูกค้า
จะกินไก่ป่า
ไม่กิน
น้อง บ้านสปันล้านนามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่เอาใช่ไหม
ข้างล่าง
ต้มย
อยู่ตรงไหนชี้ได้ไหม
ำอ๋อไม่เกี่ยว
หนูก็ไม่รู้อยู่โซนไหนนะมัน
เอ
มันอยู่ข้างล่าง
อแล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ลูกค้าจะ
อาหารเย็นนะคะ
มันร่วงลงไป
แกงฮังเล
ถ่ายใช่ไหมเมื่อกี้ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ฝากหน่อยคุณ
มีแกงฮังเล
ถาม
มี
ผักเนี่ยกิน
ผัดผักกูด
ได้
นั่งนี่หรือนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
อันนี้ลาบนะคะ แล้วก็มีชุดน้ำพริกหนุ่ม
ฮันโตก
อันนี้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งของเขามีแค่นี้แหละ
เขากระตกผมว่า โอ้ตกข้าวกินไม่หมดอ่ะเยอะเนี่ย
เหรอ
ไปทำมา เดี๋ยวแสดงว่าจะเริ่ม
เริ่มหิวเพราะไม่ได้กินข้าวกลางวัน
เออ
กลางวันอิ่ม
ถึงมื้อเย็นอิ่มถึงมื้อเช้า
อย่ากินเยอะจะแน่นท้อง
มากี่หลายชั่วโมง
เดี๋ยวจะแน่นท้อง
เมื่อเช้าเมื่อเช้าอิ่มอิ่มหรือหิว
เมื่อเช้าอิ่มมาก
เมื่อเช้าก็อิ่มใช่ป่ะ
มื้อเช้าก็อิ่มมากอยู่แล้วไงแล้วก็แวะร้านนั้นก็กินไม่หมดนะ อิ่ม แล้วก็มากินกาแฟอีก
ไม่อีกเหรอ
อืม
ตอนที่ขับรถมาไปเองเราไม่กินไปเหรอ
ร้านสุดท้ายที่แวะซื้อช็อกโกแลตมากิน อืมไม่กล้าแวะไหนกลัว
อืมจ้าง เราสองคน อันนี้แหละอ่ะถึงถึงถึงอ่ะ อันนั้นให้นะกุ้ง
อะไรอ่ะ
รับผิดชอบ
อะไร
โอ้ย
เยอะนะ
เยอะ
คืออะไรวะ
ยำ
เขาขายกำละยี่สิบบาท
ผัก
ทีแรกเขาบอกว่าแช่ตู้ฝากเขาแช่ตู้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาเอาเราบอกมันก็เน่าแล้วแหละช่างมันเถอะ เขาก็เลยไปถามแม่ครัวแม่ครัวบอกเขาไม่สิเดี๋ยวยำให้แล้วคิดค่ายำเขาว่างั้น
เนี่ยเราจะต้องนอนท่ามกลาง จักจั่นเลไล เป็นธรรมชาติที่สุด
ได้บรรยากาศเลย
อืม ตรงนี้ดีกว่าลูกเดี๋ยวไปส่องจักจั่นกับพ่อ
ที่บ้านมีไหมคะ
มีนะ
กรุงเทพไม่มีนะต่างจังหวัดมี
มี ที่กรุงเทพแล้วก็มี
ที่บ้านนะ
หน้าฝนตกๆมีเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มีมีแล้วมันทำไมบางทีมันมีเสียงเหมือน
มีอ่ะไม่มีแล้ว
มีมีทั้งจิ้งหรีดมีทั้งอะไรเลยอ่ะ
อืม
มันก็ยังงงว่ามันขึ้นมาได้ยังไงไง
ที่ไหนบนชั้นสี่เหรอ
อืม
ไข่มันขึ้นไปกับไอ้ต้นไม้เล็กหรือเปล่า
อืม
อืม
กับดิน
ข้างล่างขึ้นมากับต้นไม้แหละ
ขึ้นสูงซะด้วย
อยู่ตามดินสถานต้นไม้ มี
วิมืดจัง เดี๋ยวหาแสงก่อน ไม่ได้ <laughs> อยู่อย่างนี้ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย พื้นอ่ะ
เงาเงาไงไม่รู้นะ
อืม
ดีไหม
ได้ได้
เดี๋ยวรถพี่อะฝากไว้ที่นี่ก่อนก็ได้ไปรถผม
อืม
อืม
จอดไว้ไหน
เอาเราจะผ่านมานี้
เนี่ยที่เนี่ย เดี๋ยวเราก็บอกเราเช็คเอาท์แต่ว่าขอฝากรถไว้ก่อน
ไม่แล้วเราจะผ่านมาทางนี้อีกเปล่าพี่
ผ่านก็เนี่ยผมเดี๋ยวมันก็มาคืนนี้มาพักอยู่แถวเนี้ย ไม่ไกลหรอกเพราะว่าจากตรงนี้เช็คแผนที่ดูแล้วมัน มันแค่กิโลต่อไป
เดี๋ยวเอาเบาะมาให้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอาเบาะเอาเบาะมาให้
เขาเอาเบาะมาให้
อืม ไม่เป็นไรแล้วมั้ง
อ๋อ
เอามาแล้ว
เขาเอามาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สองคน
ไม่นั่งอ่ะ
ไอ้นี่มันกินยังไงวะลูกหรือว่ามันทำสวย
กินได้หมดเลย
ๆนะ
อะไรสวยๆผลไม้
ผลไม้
มีใครเอาซอสไหมคะ
อ่าอ่ะมันวางตรงนี้
ตั้งบนแล้วลูกตั้งข้างบน
มัน
ตั้งข้างบนยังไง ตรงกลางเหรอ
อ่ะตั้ง แล้วก็ปรุง
อ่ะเอาขึ้นไปขวดดีกว่า
อืม
อันนี้ของบางใช่ไหม บางเออมันเป็นขวดขึ้นมา
อันนี้เครื่องปรุงข้าวต้ม
เบาๆก็ได้คุณ
เดี๋ยวไม่อร่อย ต้องกินแบบญี่ปุ่น
แหม
ใช่
อืมเนาะ
ถึงจะอร่อย
อืมเสร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้วนะ มีอะไรอีกลูก นี่ใช่ไหม
เครื่องผัก
อ่า กุ้งได้ยังเนี่ย
อะไรคะ
นี่ ที่วัดอะ
อ๋อได้แล้วค่ะได้หมดแล้ว
ที่วัดได้ยัง
ที่วัดยังไม่ได้อันนี้ใช่ไหม
อ่ะ
คืออะไรวะ
นี่
อืมกัน
วางข้างล่าง
เอาไปตั้งหลักไว้ก่อน
เอาแล้วไหนของต่อ ไอ้มันจะมีอันสุกๆอ่ะ
มีกี่อันนะลูก
บอกสุกหมดบอก
หมดทุกอัน
อันนี้แล้วของลูกอ่ะ
นั่นไงของลูกเนี่ยเอออันนี้น่าจะสุกที่สุดไก่แดงแตกเลย
อืม
นี่คือสุกของเราใช่ไหมเนี่ย
ของเขาแล้ว
นี่ไงที่ไก่แดงแตก จิ้มไม่ลง
กินเองเลยตอนนั้นน่ะ
มันกินยังไงวะเนี่ย ไม่เคยกินนะกินยาก
ชอบอันนี้จังเลย
นี่ไงคะช้อนกับนี่ไง
เขาจัดสวยเนาะ
ของกินนะคะเนี่ย
แต่ว่าแล้วเขามีอะไรรองไส้กรอกอยู่นะ
อืม
ใส่ในกระป๋องไม่ไผ่
ใช่ค่ะ
นี่เขากินได้หมดไว้ดอก ดอกอะไรดาวเรืองวะเนี่ย
กินได้เหรอ
เราเรื่องกินไม่ได้
อย่ากินมันเลย
ตั้งเอาเอาซอสมาเท
สวยนะเนี่ยเห็นไหม
อันนั้นมา
นู่น
นี่เลย
ไหนโทรศัพท์
ลืมที่
ลูกถ่ายรูปไปยังเนี่ย
ชอบอันนี้จังเลย
พ่อไม่เน้นถ่ายรูปพ่อเน้นกิน
แล้วกำลังมองหาว่าอันไหนดอกไม้สวย อันนี้แหละดี
อ่าแล้วนี่มันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้สิสลัดผัก
เห็นไหม จะหยิบมันกินแล้วเนี่ยยังเกรงใจมัน
ลูกบอกอยากเที่ยวที่ไหนบ้างไหมเนี่ย
แล้วตกลงเราไปกินพิซซ่าป่ะมื้อกลางวันอ่ะ
เอามาวาง วางได้
พิซซ่าเตาถ่าน
นู่นที่เจ้าเตาถ่าน
แถวนี้อ่ะ
อยู่หัวสะพาน
ถามว่าจะไปกินหรือเปล่า
เราต้องถามส่วนรวม
ก็ใช่ <laughs> แล้วคุณจะ
ถ้าเราออกเดินทางไป อะไรนะ บนนั้นอุทยานนู้นก็ต้องกลับมาบ่ายๆเย็นๆ
อืม
มันติดอยู่เปล่าใช่ไหม
อืมหรือทำไมเราอยากจะลองเราก็ขับรถก่อนไปอ่ะ ไปสอยเลย
ไปสอยเลย
คนละชิ้นแค่นั้นก็อิ่มไม่ได้กินให้อิ่มเพราะว่าอิ่มมันอยู่ตรงนี้ กินเพื่อให้ มันรู้รส ถ้าจะกินลงไปให้อิ่มๆทุกที่ที่เราคิดว่าจะมากินมันอร่อยนี่สงสัย
แน่ๆ งั้นถ้ามัน
<laughs> ล้างท้องมาสองเดือน
ดูดิ อืม นี่แน่
อะไรเนี่ย
ซื้อสักถาดแล้วเราก็ลองกิน เดี๋ยวกำลังค้นว่านาที่มันไอ้ขั้นบันไดอ่ะ มันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้น่านแล้วยังอยู่ปลายทางหรือว่าอยู่ตรงไหนของเส้นทางที่เราจะเดินทางกลับ สำหรับ
ขั้นบันได
พรุ่งนี้
อุ๊ย
มันมีสะพานไม้ไผ่สานอีกนะ จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ แต่นาขั้นบันไดช่วงนี้น่าจะสวยเพราะว่า มันกำลัง ไอ้นี้อยู่ กำลังเป็นหน้านา
ระวังขวด
อืม
มาได้เดี๋ยวถอดนั่นขวดลงไปข้างล่าง
เอ๊ะไข่ที่เขาทอดน้ำนี่ยังไง
หน้าใส่ขันข้าวนึ่ง
อ่ะ
หืม
ใส่ขันข้าว
แล้วนึ่งใช่ไหม
อืม อ๋อน้ำมันพา
เออข้างล่างมีมันด้วย
อ่ะใครกินฮอทดอกอีกกุ้ง
อืมไม่เอาละ
นะเออ หรือว่าไม่ชอบเมื่อวานนี้บอกไม่ชอบอยู่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ยลูก
อะไร
กินขนมปังอ่ะ มันแยมอะไรวะ
สตรอเบอรี่
ถ้าไปซื้อมันก็ตอนนี้
ใช่ไหมไม่มั้งมันมีเม็ดอยู่
เหรอ
อืม
เพราะว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยน่ากิน
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเลยว่ะ
ไม่กินสตรอเบอรี่เหรอ
กินแต่เขาบอกมันไม่น่ากิน
สีมันไม่สวย
แม่ทำเอง
หรือเปล่า
อืม อืม